ตุ้ม สามชั้น หน่อไม้ นี่หน่อไม้ นี่น้ำสอง มีซากมัน เดือดพุดๆอันนี้หมูเดือดรอแล้ว เอาหน่อไม้น้ำสองเดือด ก็จะมาผสมละอ่าใกล้ละมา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 ละ เดือดแล้วครับ อ่ามาดูชายโอ้หน่อยชายโอ้ โอ้ ชายโอ้ ชายโอ้ทำอะไร โอ้ทำอะไร วายทำอะไรกันนี่ทำอะไรกันนี่ อืมโอ้นี่มันกินท่าอะไรวะเนี่ย กินท่าอะไรวะเนี่ย กินท่าอะไรวะ โอ้โห กินโอ้ยถ่ายอะไรไม่ได้ เนี่ยถ่ายถ่ายน้อย นิดนึง ได้ไหม กินท่าอะไรเนี่ย นี่มันกินท่าอะไรวะเนี่ย ฮะ ดูลิงนี่เนี่ยใช่แมวไหม แมวรู้ลิง แมวรู้ลิง แมวรู้ลิงเนี่ยตัวเนี้ย ฮะ นี่แมวรู้ลิงเนี่ยตัวเนี้ย นี่แมวรู้ลิง แอบแอบแอบ แอบแอบแอบ อย่างดื้อโอ้โหโอ้โห ลิงชัดๆเลย อ่าเดือดแล้วครับ ปุดปุดเดือดปุดปุด ทิ้งเดือดสัก สามสี่นาที ฟองมันแตก ไม่เดือดรอ อือหือ สุดๆโอเคครับ สวัสดีครับ